โรคหูดับเฉียบพลัน เป็นการสูญเสียการได้ยินที่เกิดขึ้นทันทีทันใด ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดโรค แต่เชื่อว่าเกิดจากเชื้อไวรัส การอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นใน การบวมของหูชั้นใน หรืออาจเกิดจากเยื่อบุหูชั้นในชำรุด และปัจจัยภายนอกที่อาจเป็นสาเหตุของอาการหูดับเช่น อายุที่เพิ่มมากขึ้น การรับฟังเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานาน ศีรษะกระทบกระเทือน หรือได้รับบาดเจ็บรุนแรง เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการได้ยิน เช่น โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน กลุ่มอาการที่เกิดจากหลอดเลือดแดงอักเสบทำให้เกิดอาการเวียนหัวและหูดับได้ การใช้ยารักษาที่มีพิษต่อประสาทหูเป็นเวลานานทำให้เกิดอันตรายต่อหูและประสาทการได้ยิน สัญญาณที่เกิดขึ้นก่อนเกิดอาการหูดับ เช่น ได้ยินเสียงพูดไม่ชัด หรือมีปัญหาในการรับฟังขณะสนทนารวมกันเป็นกลุ่ม รับรู้ได้ยินเสียงรอบข้างได้ไม่ดีเท่าที่ควร มีปัญหาการรับฟังเสียงที่สูงแหลม มีอาการเวียนหัว การทรงตัวผิดปกติ หูอื้อ ได้ยินเสียงในหูคล้ายเสียงหวี หรือเสียงจิ้งหรีดในหู การรักษาโรคหูดับ เบื้องต้น แพทย์จะให้ยารับประทาน และนัดตรวจวัดระดับการได้ยินเป็นระยะ เพื่อประเมินการรักษาต่อไป หากผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ถูกต้องและรวดเร็ว ก็สามารถกลับมาได้ยินเหมือนปกติได้ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 ต่อ 2005-7 นะครับ